สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาเล่าเรื่องของทำเลนะครับทำเลที่บ้าๆบอๆที่ไม่น่าจะทำมาค้าขายได้ แต่กลับทำได้และทำได้ดีด้วยครับ เดี๋ยวมาฟังกันครับ สวัสดีครับ พ่อใบหยกนะครับ จากร้านใบหยก Rose Coffee และร้านใบหยกชานมไข่มุกนะครับสองร้านนี้เป็นร้านเดียวกันครับ ผมเกริ่นไปแล้วว่า วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องของทำเลบ้าๆบอๆนะครับ ที่ไม่น่าจะทำการค้าได้ แต่ทำการค้าได้นะครับ คือเมื่อก่อนเนี่ยเราจะทำมาค้าขายอะไรส่วนมากแล้ววิชาการเก่าๆก็คือเรื่องของทำเลทำแน่นอนครับ มันก็ไม่ได้เก่าหรอกทำเลดีมันก็อยู่ใกล้คน แล้วเราทำให้เราขายของได้ง่าย หาเงินได้ง่าย และอาจจะหาเงินได้มากๆ คุณอาจจะรวยได้ด้วยทำเลดีๆนะครับ เพราะว่าเขาก็ทำกันมามากแล้ว ร้านใบหยกเองก็เริ่มจากทำเลดีๆนะครับทำเลดีนะครับ นอกจากขายของดีแล้วก็ตามมาด้วยกฎเกณฑ์หลากหลายนะครับ คือ 1. ค่าเช่าสูง มีเจ้าของที่นะครับ เจ้าของที่ที่เขาขายของดีอยู่แล้ว ซึ่งแน่นอนเขาไม่มีทางปล่อยนะครับ อยู่กันยาวๆไปเลย จนกว่าเขาจะมีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งหนักๆนะครับ เช่นว่าอยากจะเลิก แก่นะครับ หรือแบบ อะไรปัญหาส่วนตัวเขานั่นแหละ ทีนี้ เรามาดูเรื่องของทำเลไม่ดี แต่กลับทำให้ค้าขายดีได้นะครับ ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แปลกมากนะครับ แต่ว่าเป็นประสบการณ์ตรงจากที่ผมพบเจอมา ทางร้านใบหยกเนี่ยอยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยดินแดงนะครับ อยู่ที่กรุงเทพ ตั้งแต่มีเรื่องของ Delivery เข้ามานับปัจจุบันนี้เท่าที่ผมรู้นะครับ ก็ประมาณ 3 ปีที่ผมรู้จัก พวก Delivery เนี่ยที่มี Food Panda นะครับอันนี้เจ้าเก่าแก่เลย Food Panda Grab Get ปัจจุบันก็คือ Gojek นะครับ แล้วก็จะมีวงใน Line Man แล้วก็มี Robinhood นะครับ ซึ่งจะมาในปัจจุบัน และในอนาคตก็อาจจะมีอีกหลายแอปพลิเคชัน แอปพลิเคชันเหล่านี้เนี่ยจะบริการเรื่องของการส่งอาหารนะครับ สมมติว่าเราอยู่ที่ไหนเนี่ย กดผ่านแอปปุ๊บปุ๊บเลือกสินค้าเรื่องอาหาร รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยพี่มอเตอร์ไซค์เขาก็จะวิ่งไปซื้อให้ที่ร้านนั้น แล้วไปส่งให้เราที่บ้านที่ทำงานหรือที่ที่ ปรากฏอยู่ในแอปพลิเคชันนะครับ ด้วยหลักการนี้นะครับจึงขยายขอบเขตของการ ค้าขายออกไปได้ไกล สมมุติว่าร้านเราอยู่ที่นี่ตรงนี้นะครับ เราขายของอยู่นะฮะแบบระบบเดิมเราอาจจะขายอยู่ได้ในวงนี้ ปากซอยท้ายซอยปากซอยท้ายซอยนี่นะครับ ตรงนี้แต่พอเข้าแอปพลิเคชันไปแล้วเนี่ย รัศมีการส่งมันจะไกลออกไป 1-3 กิโลเมตรถามว่าไกลกว่านี้ได้ แต่ว่า พวกพี่ๆขับรถเนี่ย อาจจะ ไม่ค่อย happy เท่าไหร่เพราะว่าเขาขับรถไกลนะครับแล้วก็ทำจำนวนรอบในการส่งสินค้าได้น้อยนะแต่ 1-3 กิโลเมตรเนี่ยเขาบริการยินดีบริการเราแน่นอนอยู่แล้ว สูงสุดอาจจะ5กิโลเมตรแต่ว่า ตัวเลือกอาจจะน้อยลงนะครับส่วนเรื่องหลัก10กิโลเมตรเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งในอนาคตเดี๋ยวเราวกกลับมาเรื่องที่เราจะคุยกันนะครับ ผมมีอยู่เคสหนึ่งครับซึ่งมันบ้าบอมาก เป็นร้านอาหารตามสั่ง อยู่ในจุดทำเลที่โคตรแย่นะครับคือชีวิตนี้เราคงจะไปรับประทานร้านนี้คงจะน้อยมากนะครับคือมันไม่เอื้ออำนวยต่อการไปกินเลยคือเป็นร้าน ขายอาหารตามสั่งที่อยู่ใน อู่รถเมล์ อู่รถเมล์คงจะรู้จักกันดีนะครับเขาจะเลือกที่อยู่ไกลๆ ไกลผู้คนหน่อยนะครับ เป็นมุมอับๆที่มีพื้นที่ว่างนะครับว่างแล้วมันก็จะ คนน้อยๆเงียบๆมืดๆนะครับไกลๆ แต่น้อยคนที่จะรู้จักแม้แต่คนในพื้นที่เนี่ยนะครับยังไม่ค่อยเข้าไปเพราะว่าหนึ่ง ไม่รู้จะเข้าไปทำอะไรเพราะมันเป็นอู่รถเมล์นะครับสองมันมืดและเปลี่ยวมากตอนกลางคืนแม้แต่กลางวันก็น้อยคนที่จะขับรถเข้าไปนะครับเพราะว่าอู่รถเมล์เขาก็จะจอดรถเมล์เป็นคิวรถเมล์เยอะๆ แล้วก็มีรถที่ จอดทิ้งไว้รอคิวที่จะออกรถรอจอดซ่อมนะครับ แล้วมันก็จะมีรถที่ซ่อมด้วย โอ้มันไม่น่าที่จะเข้าไปทำมาค้าขายอะไรได้ ถ้าเราขายอาหารก็คงขายได้เฉพาะกับพนักงานรถเมล์นะครับอาจจะเป็นช่าง อาจจะเป็น พนักงานเก็บเงินพนักงานขับรถก็คงได้แค่นั้นกับคนพื้นที่เดิมๆที่อยู่ตรงนั้น แต่เมื่อเรานำร้านของเราเนี่ยเข้าไปอยู่ในแอปพลิเคชันอยู่ในร้าน Delivery นะครับ ปรากฏว่า พอร้านที่อยู่ใน Delivery เนี่ย หน้าจอเมนูอาหารนะครับหรือหน้าจอที่ตอนที่เราเลือกร้านเนี่ยมันไม่ได้บอกว่าหน้าร้านเป็นยังไงเป็นรูปแบบร้านจริงๆไหมเป็นห้องเลยไหมหรือมีโต๊ะนั่งกี่โต๊ะนะครับเราก็จะเห็นว่า มุดร้านชื่อนายกอร่อยมากเนี่ยมีรายการอาหารตามสั่งข้าวผัดกะเพราต้มยำ หมูกระเทียมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็มีรายการอาหารที่เรารับประทานกันประจำนะครับแล้วเราเลือกโอ้ร้านนี้ใกล้เราขายไม่แพง กดเลือกเข้าไปซื้อปุ๊บ มันก็จะมีพนักงานวิ่งตาม GPS ไอ้คนขับเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าร้านอยู่ที่ไหนก็ดูอ๋อร้านอยู่ตรงนี้นะพิกัดนี้โอเคใกล้เราไม่ยากก็ขี่รถไปตาม GPS นะครับเหมือนเวลาเราขับรถเปิด GPS น่ะก็วิ่งไปมันอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้แหละหมุดปักอยู่ที่ไหนเราก็จะไปที่นั่นพอไปถึงปุ๊บก็สั่งอาหาร ร้านก็เอาอาหารใส่ถุงมาพนักงานขับรถก็ เอามาส่งให้เรานะครับถึงที่หมายที่เรากำหนดเอาไว้ แล้วก็จ่ายเงินกัน มันก็แค่นั้นครับจบ สรุปได้ว่าความสำคัญของความสวยงามหน้าร้าน ความสำคัญของว่าจะอยู่ที่ไหน มันไม่สำคัญแล้วเมื่อมาอยู่บนแอปพลิเคชัน เพราะฉะนั้นในเรื่องของทำเลแย่ทำเลไม่สวยงาม มันถูกทำลายทิ้งไป เมื่ออยู่บนแอปพลิเคชัน Delivery นะครับ นี่แหละครับ การเข้าแอปพลิเคชัน Delivery คือเราประหยัดค่าเช่าหน้าร้าน ในเรื่องของทำเลดีไปได้ คือตัดต้นทุนทำเลทิ้งไปเลยนะครับ เราสามารถเลือกทำเลที่เราสะดวกที่จะจ่ายเงินได้ ก็คือสมมุติว่ากำลังทรัพย์ของเราเราสะดวกที่จะเช่าร้านค้าประมาณ 3,000 5,000 แล้วเราหาได้ เราก็เช่าร้านนั้น แล้วเราก็เอาเข้าแอปพลิเคชัน เพียงเท่านี้คุณก็สามารถขายของได้โดยที่อยู่ในต้นทุนที่คุณรับได้ และหนักเข้าไปอีกคือถ้าทำเลที่ตั้งของคุณเป็นบ้านของคุณเอง เป็นที่ที่คุณไม่ต้องเช่า หรือเป็นที่ที่เช่าในราคาที่ต่ำมากๆกำไรในส่วนนี้เนี่ยแทนที่จะต้องไปจ่ายให้กับค่าเช่านะครับ มันก็จะเป็นกำไรกลับมาหาตัวเรานี่นะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำเรื่องนี้นะครับ เรื่องดีๆ เรื่องแปลกประหลาดในปัจจุบันครับก่อนจากกันไปนะครับ ร้านใบหยกและร้านโรสคอฟฟี่นะครับ มีแฟรนไชส์ขายดีนะครับทำง่ายเริ่มต้นง่ายๆ คุยกันแบบพี่น้องอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าสนใจอยากขายชานมไข่มุก และขายน้ำชานะครับ ก็ติดต่อเรามาได้นะครับ จากทางรายละเอียดที่ผมทิ้งเอาไว้ให้นะครับ สวัสดีครับ